ครูเต้ยเคลื่อนไหวหลังเลิกกับขนมแต่ชาวเน็ตบอกให้กลับไปง้อ กลายเป็นเรื่องขึ้นมาทันทีหลังจากที่ขนมศศิกานต์ประกาศเลิกกับครูเต้ยกลางไลฟ์ ล่าสุดครูเต้ยออกมาโพสต์สเตตัสสตอรี่ชัดเจน โดยโพสต์ภาพรถพร้อมแคปชั่นว่า มีเงินติดตัวอยู่200 กับรถ1คันมีน้ำมันครึ่งขีด คนที่โพสต์ด่าผมบอกให้ผมไปง้อเขา ไม่จบแค่นั้น ครูเต้ยยังได้โพสต์สตอรี่ต่อ ถือเหรียญ10พร้อมกันบอกว่า ผมเอาเงิน200ไปซักผ้ากางเกงในใส่พรุ่งนี้ดีกว่าขอบคุณ ทำให้ชาวเน็ตพากันสงสัยว่าที่เลิกกันครั้งนี้เป็นเพราะเหตุผลตามที่ขนมพูดจริง หรือมีเรื่องอื่นเบื้องหลังที่ยังไม่ได้บอก ด้านชาวเน็ตแสดงความเห็นว่า ทุกครั้งที่มีคนเลิกรากัน ส่วนมากจะตัดสินฝ่ายชายผิดแน่นอน แต่สำหรับผู้ชายที่เป็นสุภาพบุรุษ เขาจะไม่พูดให้ผู้หญิงเสียหาย เรื่องของคนสองคน อย่าไปด่าเขาเลยสงสาร ทุกวันนี้เลิกกันเป็นเรื่องธรรมดามากค่ะ ถึงจะมีลูกถึง2คนแล้วก็ตาม คนเราเมื่อถึงจุดที่ต้องแยกย้ายก็เป็นธรรมดา เพราะยังเด็กกัน ปัจจุบันหายากมากที่จะใช้ชีวิตแบบแก่เฒ่า บางครั้งเรื่องในครอบครัวไม่มีใครรู้ดี แค่คนสองคนที่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น